ผู้ดูแลสวนสัตว์คนนี้ขึ้นชื่อเรื่องความขี้เล่น เขามักจะแอบเอาของเล่นเข้าไปแกล้งฮิปโปอยู่เสมอ บางครั้งถึงกับแตะก้นพวกมันแบบน่าประหลาดใจ ตอนแรกฮิปโปยังเล่นด้วยอย่างสนุกสนาน แต่ไม่นานก็มักจะหงุดหงิดกับความซุกซนของเขา แม้แต่ลูกฮิปโปยังไม่รอด เขาเคยทำทีเหมือนขโมยหูมันไป จนเจ้าตัวเล็กคิดว่าหูหายไปจริงๆ ถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความไม่พอใจ ฮิปโปโตเต็มวัยก็เคยตกเป็นเป้าการเล่นตลกเหมือนกัน บางตัวถึงขั้นกระโดดลงน้ำด้วยความตกใจ เขายังชอบดึงหลังพวกมัน ไล่ฉีดน้ำใส่ และแกล้งยกตัวพวกมันขึ้น แม้ในตอนที่กำลังดื่มน้ำอยู่ แต่ถึงจะถูกแกล้งอยู่บ่อยครั้ง ฮิปโปเหล่านี้กลับไม่เคยทำร้ายเขาเลย เพราะพวกมันรู้ดีว่าภายใต้การเล่นตลกเหล่านั้น คือมือที่เปี่ยมด้วยความรัก คอยดูแลพวกมันมาตั้งแต่ยังเล็ก ในฤดูร้อน เขามักมอบแตงโมหวานๆให้พวกมันคลายร้อน และยังไม่เคยลังเลที่จะหยิบขนมมาแบ่งให้ รวมทั้งเสียสละเวลาแปรงฟันให้ด้วย ไม่แปลกใจเลยที่ฮิปโปทั้งหลายยอมมีส่วนร่วมกับความซุกซนของเขาอย่างเต็มใจ